I have nothing for you. Go to those guys. There you go. No, <laughs> something. โอ้โห oh. ไม่กลัวเลยนี่ก็คันจังมาแล้วเต็มเลยโอ้ย oh o d n e s s ยังกะลิงเลยอะ่ะ <c oughs> ตัวใหญ่มากเลยก็ o those ตัวนี้ทำไมมันชอบมาตรงนี้ไม่มีอะไรให้กินอะ่ะ ไปนู่นลูก yeah I think so ออกมาแล้วมาแล้วนกมาเลยเห็นมีถุงโอ้ยให้มันลุ่มมันกลัวที่ไหนอะ